<coughs> ครับ สวัสดีนะครับ ช่องเสียงจากชายแดนนะครับผม วันนี้ก็พา FC เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาเดินตลาดลาวนะครับ ขนมจีนครับ นะครับ มาเดินตลาดลาว ตลาดนัดไทยลาวนะครับ สองฝั่ง พี่น้องไทยลาวข้ามมาขายของกันนะครับ ดูลูกชิ้น
จะ5 โลขึ้นไป
โอ้ลูกชิ้นขายดีครับ
เพราะว่านี่
ของซื้อของขายครับมีหมดเลยนะครับ
10 บาทจ้าถุงละ10 บาทจ้าสมปลาน้อยเหลือถุงเดียวจ้า
จานอร่อยนะ 260เลย250
เขาว่าไข่ไก่ราคาถูกนะครับ95 บาท
ไปเลย
เอาแนวกินบ่
ปลาดุกกระเจว
นี่อันนี้
ปลาไหมปลาดุก ที่เป็นลาบดี
เออนั่นก็ได้
ฮะ
อืม
เอาไหน
ลาบปลาร้า
ลาบเหรอ ลาบไก่เหรอไหม
ไม่อยากอะไรก็เอา
นี่ลาบไก่ ขายจังไรจ้ะ 9 บาท จ้าเอา9 บาท
มีลาบนะครับ ปิ้งปลาดุกก็มีนะครับ <coughs> เข้าไปเลยครับ หิวๆก็มาแวะหาของไปกินกัน กล้วยทอด อันนี้มะม่วงครับเพื่อนๆ
แก้วก็มี แก้วก็มีมันดกแต่ว่ามันออก
คนมาหลายครับ นี่ มีพุทรานะครับ
ไปยังนะว่าไปเอา
เนี่ยรับโชคกันครับลอตเตอรี่ ชอบตัวไหน ชอบเลขตัวไหนไปเลือกเอาครับ โอ้ ครับ แตง
องุ่น
<coughs> กล้วยหอมทองนะครับ พันมะพร้าว อืม รุ่นบ่
อืม
รุ่นบ่ <chuckles>
อืม
นี่ร้านส้มนะครับ เสียงบรรยากาศสดๆนะครับ ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมของเรานะครับ นะครับเพื่อนๆ โอ้โหหิว อันนี้ฝั่งนี้25นะครับ ฝั่งนี้20
คนละไซส์นะ นั่นไซส์ใหญ่
นะสายๆแล้วยังหนาวอยู่นะครับ วันนี้ช่องเสียงจากชายแดนก็พา FC ทุกท่านนะครับ มาเดินเลาะตลาด ชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ อันนี้ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ คือทำหาสินค้าอะไรนี่คือตลาดที่นี่นะมีหมดนะครับ มีหมดเลยนะครับ อันนี้เรากำลังเลือกส้มกัน มีอะโวคาโดนะครับ
ก็มาเอาเลยค่ะ
ครับ แอปเปิ้ล
ครับ2 โล
ไปกันต่อครับ ครับ นะครับ
เห็ดครับเห็ดนางฟ้าด้วย
โลหนึ่งบนอ่ะ
ครึ่งโล
โอ้ยบัง
เพื่อนๆนี่คือด้านนอกถนนใหญ่นะครับ เราออกมาด้านนอกแล้ว เราไม่ได้ไปคึกคักนะครับ เพราะว่า อากาศหนาวนะครับ คนก็มาเดิน ตากแดดกันด้วยนะครับ ดูร้านต้นไม้นะครับ โอ้ทุเรียนนะครับ เอาแอดมินเอาไปปลูกหลายต้นแล้ว แต่ยังไม่รอดสักต้น โอเคนะครับสำหรับคลิปเสียง จากชายแดนก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ